สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประยุทธ์จันทร์โอชาครับนายกรัฐมนตรี จะขยายเพดานเงินกู้ จาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะกู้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  จะกู้มาอีกหนึ่งล้านล้าน แม่ เรามีนายกรัฐมนตรีที่มีฉายาว่านักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา สร้างหนี้ ไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับเก้าล้านล้านหนี้สาธารณะ จะขยายเพดานจาก หกสิบ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะเอาเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจ ถามท่านผู้ชมถามท่านที่ถามท่านที่เคารพครับว่า เรายังเชื่อใจ ให้ประยุทธ์จันทร์โอชา กู้เงินเพื่อให้ลูกหลานเราใช้หนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่ากี่ชั่วโคตร กี่ชั่วโคตรจะใช้หมดครับ แม่ ผมนี่ไม่รู้จะว่ายังไงปัญญาไม่มีกู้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  ทำรัฐประหารมา มีมันสมองทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ ไม่มีโครงการอะไรที่ใหญ่ๆไม่มีโครงการอะไรที่เข้าตาพี่น้องประชาชน ภาวะอุปสรรคจากโควิด สิบเก้า กู้มาทับทับมากู้ตู้ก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 ู้ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงจะขับไล่มันยังไงเนี่ยใช้คำนี้นะครับถึงจะสาแก่ใจ เป็นนักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยากู้มาแล้วอีกสักหน่อยก็ไปคนจะใช้นี่คือลูกหลานลูกหลานเขาถึงมาชุมนุม มีประชาชนออกมาทำคาร์ม็อบเพื่อไม่ต้องการให้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีกู้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชนเพดานนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็มีปัญญาเข้ามาเพื่อจะมากู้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 เพื่อบริหารประเทศแล้วมันเศรษฐกิจมันฟื้นหรือเปล่าล่ะ โอ้ บอกละผางนายที่สุด มันมันเกลียดจริงๆนะครับไม่รู้จะว่ายังไงครับกู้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 กูไม่เห็นด้วยกูไม่เห็นด้วยที่จะกู้โดยประยุทธ์จันทร์โอชาที่สร้างความอัปยศอดสูในการรัฐประหารสร้างความชิบหายโทษนะครับให้แก่เศรษฐกิจตกต่ำเดินหน้าการเมืองการปกครองก็ล้าหลังไม่เป็นประชาธิปไตยยังจะให้ประยุทธ์จันทร์โอชากู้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 อีกเลยครับ